สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับผมสำหรับคลิปแรกนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้การสร้าง Artboard กันนะครับ หรือว่าพื้นที่ในการทำงานนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ โดยไอคอนของโปรแกรม Illustrator นะครับ ก็จะเป็นตัวย่อ AI นะครับ สีส้มๆนะครับ ผมจะเปิดจาก Creative Cloud ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปที่ Start นะครับ ไปที่ All แล้วก็เลือกที่โปรแกรม Illustrator ก็ได้เช่นกันนะครับผม โอเค เราก็กดเข้าไปนะครับผมโดยเวอร์ชันที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันของปี 2025 นะครับผม ถ้าของใครเป็นเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเครื่องมือพื้นฐานก็จะคล้ายกันนะครับผม จะแตกต่างในบางเครื่องมือแล้วก็บางคำสั่งนะครับ ในเรื่องของคนละเวอร์ชันนะครับผม เวอร์ชันใหม่ก็จะมีเครื่องมือแล้วก็คำสั่งเยอะกว่านะครับผม โอเค พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตาแรกก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราเคยทำงานก็จะมีงานโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ถ้าเรายังไม่เคยทำงานเลยก็จะไม่มีส่วนของงานตรงนี้โชว์ขึ้นมานะครับผม โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะสร้าง artboard นะครับผม เราจะต้องรู้ 2 อย่างแรกก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องรู้ก็คือประเภทของงานของเราเป็นประเภทอะไรนะครับผม ผมจะแบ่งงานกราฟิกออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คืองานสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ กับงานสื่อออนไลน์นะครับผม ซึ่งเราจะต้องทำการตั้งค่าในเรื่องของ Color Mode ให้เหมาะกับประเภทที่เป็นงานสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าสื่อออนไลน์นะครับผม ถ้าเป็นงานสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ก็คืองานที่ต้องเอาไปปริ้นนะครับ ไม่ว่าจะระบบอะไรก็ตามนะครับ ระบบเลเซอร์ ระบบ Inkjet ระบบ Offset นะครับ หรือว่า DTF ปริ้นลงเสื้ออะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนใหญ่เราจะต้องเลือก Color Mode นะครับ ให้เป็นโหมด CMYK Color นะครับผม CMYK Color นะครับ ก็จะเป็นโหมดสีสำหรับงานสื่อสิ่งพิมพ์นะครับผม ถ้าเราเคยเห็นเครื่องปริ้นที่เป็นหมึกแท้งนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ประมาณ 4 สีนะครับ ก็คือสีฟ้าก็คือ cyan ตัว C นะครับ สีชมพูบานเย็นนะครับ ก็คือมาจินต้าตัว M นะครับผมY ก็คือ Yellow นะครับ สีเหลือง แล้วก็ K ก็คือสีดำนะครับ ที่เป็นแม่สีหลักนะครับผม โอเค ฉะนั้นถ้าเราจะออกแบบเป็นงานสื่อสิ่งพิมพ์ เราจะต้องเลือก Color Mode ให้เป็น CMYK Color นะครับผม ส่วนถ้าเป็นสื่อออนไลน์ก็คืองานที่ต้องเอาไปโพสต์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน Facebook บน Instagram บนเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะครับผม ก็คืองานที่ต้องแสดงผลบนหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดนะครับผม เราจะใช้ Color Mode ที่เรียกว่า RGB Color นะครับผม ก็จะเป็นสีของแสงก็คือ Red Green Blue นะครับผม สำหรับคอร์สเรียนนี้นะครับ เราก็จะเน้นที่สื่อสิ่งพิมพ์อย่างเดียวนะครับผม โอเค ฉะนั้นถ้าเราจะออกแบบเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ก็ต้องเลือก Color Mode ที่เป็น CMYK Color นะครับผม โอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องรู้ก็คือจะเป็นเรื่องของขนาดของงานออกแบบของเรานะครับผม ถ้าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ก็จะมีไซส์มาตรฐานให้เราเลือกใช้อย่างเช่น A4 A3 A5 อะไรพวกนี้นะครับผม แต่ถ้ามันไม่ใช่ไซส์นี้ก็แล้วแต่ตามหน้างานเลยนะครับผม อย่างเช่นถ้าเป็นป้ายไวนิลอย่างเงี้ยก็ตามแต่หน้างานหรือว่าพวก backdrop extend อะไรพวกนี้ก็ต้องถามไซส์มานะครับว่ามันเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่นะครับผม ส่วนถ้าเป็นสื่อออนไลน์นะครับก็ตามแต่แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราจะไปโพสต์นะครับว่าเป็นแพลตฟอร์มไหนนะครับ ก็ค่อยไปดูว่าเขาแนะนำให้ใช้ไซส์อะไรนะครับผม โอเค สมมติผมจะออกแบบเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ไซส์ A4 นะครับ ตอนนี้เรารู้ได้ว่า 1 เราเป็นสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ไซส์ขนาด A4 นะครับผม เราก็จะทำการสร้าง artboard กันนะครับผม วิธีการก็คือให้กดที่ปุ่ม New File ตรงนี้นะครับผม หรือว่าถ้าใครไม่มีก็มาที่เมนูไฟล์ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่คำสั่ง New ตรงนี้นะครับผม เป็นคำสั่งเดียวกันในการสร้าง artboard ขึ้นมานะครับผม โปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่าง New Document ขึ้นมา ก็จะเป็นหน้าต่างในการ set up ตัว artboard ของเรานะครับผม ถ้าเรามองมาที่ตรงนี้นะครับแท็บตรงนี้ โปรแกรมเขาจะมี preset ไซส์ขนาดต่างๆ ให้เราเลือกใช้โดยแบ่งตามประเภทของงานกราฟิกนะครับผม แต่ว่าเขาก็จะแบ่งแบบยิบย่อยไปนะครับผม แต่ว่าใหญ่ๆก็จะอยู่ในสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็สื่อออนไลน์นะครับผม ส่วนตรง Recent ตรงนี้ถ้าเราเคยมีการตั้งค่า Artboard โปรแกรมเขาก็จะจำขนาดของ Artboard ที่เราเคยตั้งค่านะครับผม ยกตัวอย่างเช่น สมมติถ้าเราจะออกแบบเป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับผม ให้เรามาติ๊กที่ Preset Print ตรงนี้นะครับผมปุ๊บโปรแกรมเขาก็จะโชว์ไซส์ขนาดมาตรฐานที่เขามีให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่น A4 A3 อะไรประมาณนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้ามันไม่มีในนี้เราก็ต้องตั้งค่าขนาดเอาเองตรงความกว้างกับความสูงตรงนี้นะครับผม ความกว้างคือแนวนอนนะครับ ความสูงคือแนวตั้งนะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะกรอกตัวเลขเข้าไปให้เราดูหน่วยก่อนว่าหน่วยเป็นอะไรนะครับผม ตอนนี้มันเป็นหน่วย point เราไม่เข้าใจเราก็เปลี่ยนเป็นหน่วยที่เราได้มาหรือว่าหน่วยที่เราเข้าใจนะครับ อย่างเช่นเป็นนิ้วนะครับ เป็นเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตร หรือว่าเป็นเมตร ก็ตามแต่ว่าเราจะใช้หน่วยไหนนะครับผม แต่ในที่นี้เมื่อกี้ผมจะใช้เป็น A4 ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งก่อน แต่ตอนนี้หน่วยเป็น point นะครับ เราไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็น มิลลิเมตรนะครับผม หรือว่าจะใช้เป็นเซนติเมตรก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นไซส์ A4 นะครับ ถ้าเป็น มิลลิเมตรก็คือเป็น 210มิลลิเมตรคูณ 297มิลลิเมตรนะครับผมจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับผม orientation ตรงนี้ก็คือจะทำให้ artboard เราเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอน ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นแนวตั้งนะครับผม artboard ก็คือจำนวน artboard นะครับ เราสามารถเพิ่มได้มากกว่า1 artboard นะครับ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มแล้วก็ลดทีหลังก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น1 artboard นะครับผม Bleed ตรงนี้นะครับผมภาษาช่างพิมพ์เขาจะเรียกว่าขอบตัดตกนะครับผมปกติถ้าเป็นงานสื่อสิ่งพิมพ์ที่ต้องผลิตจำนวนเยอะๆนะครับ เราจะมีการเผื่อ bleed หรือว่าขอบตัดตกด้วยนะครับผม ปกติถ้าขนาดไม่ใหญ่มากก็คืออย่างเช่นไม่เกิน A3 อะไรประมาณนี้นะครับผม โดยปกติเราจะ ใช้ bleed ที่ประมาณ 3 มิลนะครับผมกดลูกศรตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนพร้อมกันหมด แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแสดงว่าตรงนี้เราไม่ได้ติ๊กลิงก์ไว้นะครับผมก็เปลี่ยนทีละอันก็ได้นะครับ มันจะมีทั้งด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผมให้เท่ากันแบบนี้นะครับผม โอเค ส่วนตรง Advanced Option นะครับ ถ้าเราติ๊กตรง Preset Print ตรงนี้นะครับผม โปรแกรมจะตั้งค่าในส่วนของ Advanced Option ให้เหมาะกับที่เป็นงานสื่อสิ่งพิมพ์นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น Color Mode นะครับผมก็ต้องเลือกเป็น CMYK Color ซึ่งถ้าเราติ๊กที่ Preset Print โปรแกรมจะเลือกให้เราอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ Raster Effect คือค่าความละเอียดของรูปภาพ ปกติงานสื่อสิ่งพิมพ์เราจะใช้ที่ความละเอียด 300 ppi นะครับผม อันนี้ถ้าเราติ๊กที่ Preset Print เขาก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะครับผมก็ถ้าเราเข้าใจพวกนี้หมดก็ตั้งค่าเองได้หมดเลยนะครับผม ในที่นี้เราเอาตามที่โปรแกรมนะครับเขาเซตไว้ให้เราในส่วนตรงนี้นะครับผม โอเค นอกนั้นยังไม่มีอะไรนะครับ เราก็กด create ได้เลยนะครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง โปรแกรมก็จะทำการสร้าง artboard หรือว่าพื้นที่ในการทำงานของเรานะครับผมไอ้ขาวๆตัวนี้คือไซส์ขนาดของ หน้ากระดาษของเรานะครับ หรือว่าพื้นที่ในการจัดวางองค์ประกอบของงานกราฟิกของเรา ส่วนเส้นแดงๆตัวนี้คือ bleed นะครับผม ส่วนใหญ่เราจะใช้กับ background นะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราวาด background ขึ้นมาก็ให้ไปชนกับ bleed ตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ต้องตัดทิ้งนะครับ เวลาที่เข้ากระบวนการผลิตนะครับผม เพราะว่าในส่วนที่เป็นสีขาวนี้ก็คือส่วนที่เป็นไซส์ขนาดจริงของงานของเรานะครับผม โอเคครับผมก็ให้ทำการสร้าง artboard ขึ้นมานะครับไซส์ A4 นะครับ โดยเลือก Color Mode เป็น CMYK Color ด้วยนะครับผม เราค่อยไปที่วิดีโอถัดไปนะครับผม ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ไลน์มาถามได้เลยนะครับผม